อย่างเจียม
วันนี้นะครับ เรามีออเดอร์นะครับ pre-order นะพี่พี่เพื่อน อะไรน้องโอเมนเนี่ยทำอะไรครับ
บ้านผมเอิ้นผักขาแต่ภาคกลางจะเรียกชะอม
ชะอมเนาะ นะครับชะอมนะพี่พี่เพื่อน อีก ไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับที่ว่า ไม้กินได้นะครับผมไม้ คู่ครัวเรือนเรานะครับไม้ ไว้ทำปรุงอาหารนะครับ นี่แหละ ชะอมใช่ไหมน้องคอมเมน ชะอมนะครับน้องคอมเมนกับลุงเกษตรนะ ก็ มีชาวไทยนะครับคนไทยด้วยกันนั่นแหละนะครับ เขาเปิดร้านไทยอย่างนี้พี่วินเพื่อนนะครับเปิดร้านไทยขายพวกผักพวกข้าวของ อาหารไทยนะครับพวกผักไทยอาหารไทยทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเขา ต้องการ นะครับต้องการพวกพืชผักไทยเรานี่แหละนะครับพวกชะอม พวกใบมะกรูด นะครับแล้วก็จะเป็นพวกแมงลัก อะไรนะครับผมพืชที่กินได้พี่บินเพื่อน นะครับทำจำนวนขายที่ประเทศเกาหลีก็ถือว่ารวยแล้วนะน้องโมเมน นะครับ ทีนี้ ออเดอร์นะครับออเดอร์เข้านะครับมีเจ๊เจ้าของร้านนะครับเป็นเจ้าของร้านขายอาหารไทยนี่แหละนะครับขายที่เกาหลีใต้เนี่ย เขามาสั่งกับลุงเกษตรนะครับผม มีเท่าไหร่เอาหมด นะพวกพืชผักไทยนะครับ แล้วเรามีแค่ ชะอมนะครับตอนนี้มีแค่ชะอม เอ่อต้น โอ้โหต้นไม้มาอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงลุงเกษตรขอไปดูต้นไม้นะครับต้นไม้เข้าสวนสวนอีกแล้วยังไม่ได้พูดอะไรเลยต้นไม้มาอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรมา พูดกันอีกนะนะครับผม ซึ่งเป็นไม้เห็นไหมพี่บินเพื่อน ไม่เกี่ยวกับไม้ดอกไม้ด่างไม่ไม่เกี่ยวนะครับผมไม้ แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทำเงินให้เราได้นะครับผมขอให้เราขยัน หาช่องทางนะครับผมนี่ก็คือ กระถางละหมื่นนะ กระถางละหมื่นวอนนะครับผม ตัดสด ที่จริงแล้วนะครับตอนกิ่งตอนกิ่งแล้ว หนุ่มเกษตรคิดว่ามัน ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับแล้วไม้เรามีน้อยนะครับหนุ่มเกษตรก็เลยมาตัดทอนตัดทอนนะครับท่อนความยาวอยู่ที่ยี่สิบเซนสิบเซนบ้างยี่สิบเซนบ้างสิบห้าเซนแล้วแต่นะครับผม ก็มาใช้นี่แหละวัสดุปลูกชำนะครับหนุ่มเกษตรก็ใช้ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะครับคืนคืนหนึ่งสองคืน พอแช่น้ำแช่น้ำเสร็จ นะครับ เราก็ใช้เนี่ยเอ่อ อะไรนะถังพลาสติก นะครับถังพลาสติก ถังพลาสติกแล้วก็ รองน้ำ เนี่ยน้ำอยู่ใต้ล่างประมาณสักเซนหนึ่งสองเซน นะครับเนี่ยประมาณนี้ รองไว้หนุ่มเกษตรจะเอาเข้าไปไว้ในห้องอบ นะครับ เข้าไปไว้ในห้องอบประมาณสักเดือนนึงน่าจะ ระบบรากน่าจะมานะครับน่าจะแตกหน่อแตกกออ่าแตก แตกกิ่งแตกอะไรได้นะครับผม เดี๋ยวหนุ่มเกษตรไปขอยกต้นไม้แป๊บนึงนะครับเนี่ยประมาณนี้แหละ กระถางละหมื่นพี่ๆเพื่อนลองคิดดู นะครับ นี่คือ เกษตรในเกาหลีนะครับเกษตรในเมืองไทยนะครับก็สามารถทำจำหน่ายได้เหมือนกันนะครับ เราไปซื้ออยู่ร้านไทยนะครับไปตลาดไปตลาดไปตลาดไปซื้อ ได้สามสี่ยอดก็ สี่ห้าพันวอนแล้วนะพี่เพื่อนนะสามพันวอนห้าพันวอนก็แล้วแต่ร้านที่ขาย ถูกขายแพง นะครับเนี่ยผักผักไทยนี่นะครับผมพี่ๆเพื่อน สร้างเงินสร้างรายได้เนี่ย ตอนนี้ pre-order มาเยอะเลยนะครับอยากได้สองร้อย สามร้อยต้นหนุ่มเกษตรไม่มี นะครับจำนวนไม่มีเราก็ต้องเอาประมาณนี้ก่อน หกสิบ เจ็ดสิบ ต้นก่อน นะครับเนี่ย ดูนะครับ เกี่ยวกับพวกมิ้นท์นะครับพวกสะระแหน่ก็มี พวกมิ้นท์นะครับไม้มิ้นท์ มันก็ขายดีเกาหลีชอบซื้อนะครับราคาเบาๆ ต้นมะกรูดนะครับมะกรูดมะกรูดหมดเกลี้ยงเลยพี่พินเพื่อนนะครับขายดีเหมือนกัน แล้วก็ ทำจำนวนค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับผมช่วงนี้ก็จะมีแต่มิ้นท์พวกมิ้นท์นะครับไปดูกันพวกชะอมนะครับ นี่แหละ ในสวนเรานะครับก็จะมีไม้นะครับ หลากหลายชนิดหลากหลายอย่างวันนี้ก็ต้นไม้เข้าอีกนะครับ สองรถหกล้อใหญ่ๆนะนะครับวันนี้สองรอบ สองรอบเต็มเต็มคันรถนะครับผมพรุ่งนี้เราจะมาอีกสามรอบนะครับผมหกล้อนะครับ คือ ใน สวนเรานะครับต้องให้มีครบทุกอย่างนะครับไม้ดอกไม้ประดับ เป็นหลักเลยนะครับมันก็จะเป็นพวกไม้ด่างก็อีกโซนหนึ่งนะครับโซนใน เอ่อในส่วนของหนุ่มเกษตรนะครับก็จะเป็นพวกทิลันเซีย นะครับทิลันเซียก็มีไม้ฟอกอากาศทั่วไป นะครับมอนเตล่าเขียวเอ้ยมอนสเตอร่าเขียวหรือว่าพวกยางอินเดียไส้ใบสัก นะครับกลางด่าง นะครับเป็นต้น คือ ผมเสียดให้ดู ต้นนี้คล้ายๆแบบ ใบแมงลักนะครับ กลิ่นพวกกลิ่น นะครับ ตัวเดียวกันกับ ต้นแมงลักบ้านเรานะครับผมที่คนอีสานชอบใส่พวก เครื่องแกงเอ่อพวกอะไรนะพวก ทำเกี่ยวกับแกงนะครับผม แกงทำอะไรนะอร่อยพวกแกงพวกอ่อมนะ เนี่ยสาวเกาหลีก็รดน้ำต้นไม้นะครับยามเย็นในเวลา เลิกงานนะครับตอนนี้ก็ ห้าโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับตอนนี้ก็ ปิดร้านแล้วนะครับผมเราปิดร้านห้าโมง นะครับตอนนั้นก็จะทำความสะอาดนะครับเก็บข้าวของกัน แล้วพรุ่งนี้มาเริ่มงานกันใหม่ นะครับในส่วน ไม้ดอกนะหนุ่มเสร็จก็อัปเดตกันไปนะครับผมให้ดูความสวยงาม ช่วงนี้นะครับเราเน้นพวกกุหลาบพวกเกี่ยวกับไม้ดอกนะเป็นต้นนะครับจะขายดีแล้วก็ช่วงนี้แคคตัสนะครับช่วงหน้าร้อนแคคตัสก็ขายดี ไม้ดอกก็ขายดีแต่ถ้าร้อนมากๆนะครับไม้ดอกก็อยู่ได้ไม่นาน โซนนะครับจัดเป็นโซนพวกมะเขือเทศนะครับก็ขายดีพวกพริก ดูพริกหนุ่มเกษตรจะพาดูพริกนะครับ พริกเราก็มีมะเขือเทศก็มี โทมาโต้ นะดูราคาพี่พินเพื่อน มะเขือเทศก็มี มีแทบจะทุกอย่าง มีให้เลือก อ่าพริกสวยงามพริกประดับก็มี พริกหยวกก็มี นะครับกินได้นะพี่พินเพื่อน นี่ขายดีเหมือนกัน
전우 씨, 정리하세요.
โอเคสำหรับคลิปนี้ ดูไม้นะครับส่วนไหนประดับเรา ให้พี่เพื่อนได้เห็นบรรยากาศนะภายในสวนเรายามเย็นนะครับแดดกำลังอ่อนๆพอดีพอดีนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาซื้อมาซื้อที่ร้านนะครับราคาหลักร้อย นะช่วงนี้ก็ออก เบ่งบานกัน อ่ะคอมเมนต์ วันนี้จินนี่นะครับผม จินนี่ออก หนึ่งกระถางนะครับราคาห้าล้านนะครับใบละห้าล้าน ไอ้สี่ล้านห้านะครับพี่พี่เพื่อนใบละสี่ล้านห้าก็ออกมาใบหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกภูฉลุด่างยักษ์ขาว แล้วก็ลานิต้าด่างก็ออกเหมือนกันนะครับเอาโวก็เหมือนเดิมพี่เพื่อนนะครับขาดตลาดเหมือนเดิม ตอนนี้เอาโบเราไม่มีเลยนะครับยังไม่ได้ตัดตัวนั้นเอาไว้ให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปดู นะครับไว้ต่างหน้าดูดูต่างหน้าก่อนนะครับออเรียก็ไม่มีไม่ได้แบ่งนะครับไม่ได้เปิดแบ่งแอนทูเรียมเรานะครับ ตอนนี้ก็ แบ่งนะครับในราคาที่สูงเหมือนกันเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะ เก็บนะครับพวกชะอมก่อนเดี๋ยวเหี่ยวก่อน เนาะเดี๋ยวเหี่ยวก่อน เดลีนะครับผมด่างเหลืองนะท่านไหนสนใจนะครับกระถางละพันห้านะพี่พี่เพื่อน สวยงามนะครับ ยิ่งโตเอาไปยัดเอาเอาไปยกยอดนะครับถ้ายกยอดมันจะได้ ต้นเล็กๆนะครับ ขึ้นเยอะเลยแล้วก็จะด่างสวยมากด่างเหลืองสวยมากนะครับท่านไหนที่ดูคลิปหนุ่มเกษตรนะครับก็เอาไปยกยอดดูนะครับยกยอดก็ได้ ตัวด่างที่สวยงามนะครับได้ลูกๆหลายๆต้นนะครับการวิธีวิธีการขยาย ต้นนี้นะครับชะอมเราก็มาต่อถึงเรื่องชะอมก็ จะประมาณนี้แหละพี่เพื่อนนะครับกระถางละหมื่น หมื่นวอนนะครับปกติไว้ กระถางละสามร้อยเนาะน้องเหม็น
ทำเลย
นะครับกระถางสามนิ้ว แตกยอดขึ้นมาก็
ขายเลย
มีระบบรากมาหน่อยเราก็ มีก็จะมีคนมารับเลยมารับถึงที่นะพี่เพื่อนนะครับโทรโทรบอกให้เขามารับถึงที่เลย เนี่ยคือ เกษตรนะครับไทยในเกาหลีใต้นะครับพวก นี่แหละพวกพืชผักของคนไทยเราที่เรารับทานกันนะครับผมมีค่ามากเลย อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนเพื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเกษตรกับน้องพมินเอาไปเก็บไว้ในห้องอบก่อนนะครับผม นะอันนี้ก็จะเป็นห้องอบอนุบาลเราไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อเยื่อพวกต้นไม้เล็กๆอนุบาลนะครับผมเรามาไว้นี่หมดเลยหมดนะครับผมเดี๋ยวลุงเกษตรขอไปเปิด โรงเรือนเราก่อนเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ